แน่นอนว่าศึกษาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่แล้วสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหล่อนะครับอย่างน้องนนกุลนะครับแล้วก็นักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างพี่แอฟทักษอรนะครับซึ่งถึงยังจะไม่ใช้สถานะเรียกว่าแฟน แต่ความสัมพันธ์นะคืบหน้าไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เพราะถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะครับหนุ่มนนกุลเนี่ยจะคอยไป take care ดูแลพี่แอฟถึงกองถ่ายละคร รวมไปถึงนะครับกลางรายการก็มีการไปเฝ้ามาแล้วนะ แล้วก็ไปส่งถึงสนามบินก็มีภาพออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วบอกเลยว่าหวานกันมากนะครับ เมื่อวานนี้นะทั้งคู่มีการออกงานคู่กันคุณผู้ชมเป็นครั้งแรก เห็นว่าในฐานะคู่รักกันด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับสถานะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อืม
ไปฟังทั้งคู่เปิดใจกันดีกว่าครับ
อยากรับงานนี้มากๆ เพราะว่าในรายละเอียดของตัวงานมีเขียนอย่างชัดเจนว่าจะให้พี่แอฟเขาทำอาหารให้ทาน ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุยกับพี่เขาเลยว่าเนี่ยพี่ enjoy enjoy ผมไม่ไม่หรอกถ้าไม่อร่อย แต่ก็โอเค ซึ่งก็อร่อยยังไม่เคยครับยังไม่มีโอกาสได้ลองแต่ว่าก็จะก็ส่วนมากก็จะเป็นการซื้อของให้ทานมากกว่า
ไม่เคยไม่เคย
แต่ว่าพี่เขาเป็นคนเลือกร้านเก่งมาก เก่งมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราอยากชิมฝีมือเขามาก
แน่นอนเขาสัญญาว่าจะทำสปาเกตตี้ให้ผมลองทานยังไม่เคยยังไม่ได้ทานเลย
กี่เดือนแล้วคะที่สัญญา
อะไรนะฮะกี่เดือนแล้วนะ
เป็นปีแล้วมั้ง <laughs> อ๋อไม่ตอนนั้นก็แบบนึกอะไรไม่ออก
<laughs>
แต่ว่าหลังจากวันนี้น่าจะเป็นของทอดแล้วค่ะ
อ่าใช่ อ่า
<laughs> แต่ว่าของทอดในที่นี้ก็คือยังเป็นของทอดที่ดีต่อสุขภาพ
อืม
เขินมากเลยนะครับพี่แอฟค่ะ
เขินเหรอไม่
เออ
ทรงทรงทรงนี้ไม่น่าเขินผม
เออ
ทรงนี้น่าจะเขินคนดู
เออ
<laughs>
ฮะ
เป็นการป้อนกันครั้งแรกไหม
ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกบนเวทีค่ะ
อ่าผมทำบ่อยดีใจอยู่แล้วครับ เพราะว่าก็เอ่อพี่แอฟก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญของผมเนาะเพราะฉะนั้นการที่ได้มีกำลังใจจากเอ่อคนคนนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเราขอบคุณมากๆ
ออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักอะ
เรียกได้ยังครับ
อย่าโยนสิ
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ
เออ
น้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ ส่วนตัวแล้วอย่างอย่างที่ผมบอกเลยว่าเอ่อเราเราอาจจะยังไม่ได้ใช้คำนั้นอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นักแต่เวลาถ้าเกิดมีคนอื่นพูดอย่างเงี้ยเราก็เราก็เข้าใจแล้วก็โอเคอยู่แล้วครับเราเราไม่ติดครับเราไม่ติด
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรครับอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ที่ทุกคน happy ค่ะ
จริงๆผมก็มีเห็นคนใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ได้ครับได้เลย
ชินหรือยังเวลามีคนแซวว่าแซวแซวกันเยอะมากจริง
ก็ชินค่ะ แต่อย่างที่บอกก็บางครั้งความรู้สึกที่ตามมามันก็คือเกรงใจอ่ะ บางทีเราก็แบบ บางทีมันอาจจะเป็นงานสัมภาษณ์หรือบางทีอาจจะเป็นงานขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็แยก
อ๋อแต่ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
แยกกันไม่ขาดระหว่างเรื่องส่วนตัวกับกับการทำงาน
อ๋ออ่าอ่าอ่า
บางทีก็จะเกรงใจก็จะแบบบอกเขาหลังไมค์ว่าเออวันนี้ไปทำงานอันนี้มาแล้วมันอาจจะมีแบบ mention ถึงนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งนนท์เขาก็น่ารักเขาก็เข้าใจอะค่ะ
ซึ่งเราก็เต็มใจทุกครั้งที่โดนพูดถึงอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอนครับ
นี่
ผมว่าผมก็ทำตามธรรมชาติของผมครับแต่ว่าก็คงไม่ได้โอ้โหคงไม่กล้าพูดไม่กล้าอวยว่าเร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 าทำดีมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็ก็ทำตามที่ที่เราพอพอจะพอจะรู้พอจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคงไม่ได้แบบ บางบางรายละเอียดผมก็ผมว่าพี่เขาอะโอ้โหอีกเลเวลหนึ่งเลยดีกว่าผมเยอะเลยครับผมโอ้พี่เขาเหนือเหนือกว่าเยอะเลยครับผมใช่ใช่เพราะว่าพี่เขาเป็นโดยธรรมชาติพี่เขาคือเป็นคนที่
พี่แอฟดูแล detail เยอะกว่า
take care ทุกคนได้แบบดีมากๆอยู่แล้ว
แล้วชอบไหมครับ
ชอบครับ
นี่ชอบมากไหมครับ
ชอบมากๆครับ ชอบชอบพี่แอฟเนี่ยแหละครับ
เอาแล้วแม่แม่แม่สู้เขาค่ะแม่
นี่หลงกลเขานะเนี่ย
เออ
แม่สู้เขา
หลงกลเขานะ
ก็เขาชงมาสักขนาดนี้
เออ
แอฟอย่ายอมแพ้แอฟสู้เขา
แล้วพี่แอฟชอบไหมคะ
ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อ๋อไม่ติดเลยฮะก็มีมีมีอีกก็ก็ได้ฮะคือถ้าคิวมันตรงกันแล้วมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีมาก
ที่ผ่านมาอุปสรรคคือคิว
ๆใช่ใช่ครับใช่
ค่ะ
ผมพูดตรงนี้ทุกคนเป็นพยานเลยถ้าเกิดพี่เขาร้องผมร้องถ้าพี่เขาร้องสองเพลงผมร้องสี่เพลงเลย
วันนี้ก็คือการแบบว่าข้ามกำแพงของแอฟอย่างหนึ่งแล้วนะคือการทำอาหารเนี่ยจะให้ข้ามไปร้องเพลงอีก
ค่ะ
อ๋ออุ้ยตอนนี้รู้สึกเขาดาวมากเลยว่ากลัวปีใหม่มากเลยกลัวมากเลยอะค่ะ
พี่เขาสัญญาไปแล้วนะ
เออ
สัญญาไปแล้วนะครับ
กำลังจะกระซิบบอกพี่แป้งว่าเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานไหมคะ
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้อยู่
เออ
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้อยู่
จะรอนะคะ
รอผมก็รอเหมือนกันครับ
อ๋อกดดันกดดัน
อ๋อ